นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้าช้างน้อยในทุ่งหญ้าสีสัน ในทุ่งหญ้าสีสันเจ้าช้างน้อย ชื่อบูมบูมมีความใฝ่ฝันที่จะออกสำรวจโลกกว้าง แต่เขารู้สึกกลัวที่จะออกไปตามลำพัง วันหนึ่งเพื่อนๆของเขา เช่น นกน้อย ชื่อทินทิน และกระต่ายชื่อฟลิป ได้มาช่วยให้เขามีกำลังใจ บูมบูมและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะออกผจญภัยในทุ่งหญ้า เขาเริ่มรู้สึกตื่นเต้นและสนุกสนานไปกับการสำรวจดอกไม้และต้นไม้ที่แปลกใหม่ ระหว่างทางพวกเขาพบกับแมลงปอ ชื่อพิงพิง ที่ช่วยแนะนำเส้นทาง เมื่อเดินไปถึงริมลำธารบูมบูมต้องข้ามสะพานไม้ที่เก่ามาก เขารู้สึกกลัวแต่เพื่อนๆ ก็มาช่วยเชียร์เขาให้กล้าข้ามไป บูมบูมเริ่มหายกลัวเมื่อเขาเห็นน้ำใสและปลาเล็กๆว่ายอยู่ ในที่สุดบูมบูมก็ตัดสินใจข้ามสะพาน และเมื่อเขาได้ทำตามที่กลัวเขารู้สึกดีใจมากและเพื่อนๆ ก็ยินดีไปด้วย พวกเขาได้เล่นน้ำและจับปลากับความสุข แล้วพวกเขาก็เดินต่อไปจนถึงภูเขาสูง ที่มีทิวทัศน์สวยงาม บูมบูมมองไปที่ยอดเขา และรู้สึกว่าเขาอยากปีนขึ้นไป แต่เขายังรู้สึกหวาดกลัวอยู่ บูมบูมตัดสินใจที่จะลองปีนขึ้นไป โดยมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจ ขณะที่พวกเขาปีนขึ้นไป บูมบูมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ในที่สุดเมื่อถึงยอดเขา บูมบูมมองเห็นทุ่งหญ้ากว้างไกล และรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถทำในสิ่งที่เขากลัวได้ เพื่อนๆ ก็ยินดีและเฉลิมฉลองกับเขา หลังจากนั้นบูมบูมกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนๆ และเขาได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความกลัว แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น เมื่อถึงบ้านบูมบูมเล่าเรื่องการผจญภัยให้ครอบครัวฟัง และเขาก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะทำได้ สุดท้าย บูมบูมรู้ว่ามิตรภาพและความกล้าหาญคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เขาเรียนรู้ และเติบโตเป็นช้างที่แข็งแกร่งและกล อาหาร และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความกล้าหาญมาจากการทำในสิ่งที่เรากลัว